ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้แพงมากเกือบล้านห้าครับ วันนี้เป็นมือสองราคาเหลือเท่าไหร่ครับ รับชมเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda CR-V ครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี ห้า นะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากกริบมากครับ และตัวนี้นะครับผมเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆ เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลครับ ไมล์แท้นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน กิโล ตัวนี้นะครับผมเป็นรถครอบครัว เอส ยู วี นั่งได้ เจ็ด คนสบายๆครับสำหรับใครนะครับที่มองหารถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ เลขไมล์น้อยปีใหม่นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานครับ และข้อดีอีกอย่างครับคืออะไร คันนี้นะครับผมสีไม่เคยเก็บน็อตไม่เคยถอดนะครับ สภาพบอกเลยว่าใหม่ป้ายแดงครับ ราคานะครับผมป้ายแดงคันนี้แพงมากอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทเลยนะครับ แต่วันนี้เป็นมือสองเนี่ยราคานะครับ มันถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบหนึ่งล้านนะครับผม วันนี้เราขายคุณเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ถ้าคุณสนใจเนี่ยซื้อเป็นเงินสดนะครับ คุณไม่ต้องเสียแวตครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับ ซื้อเป็นเงินผ่อนตัวนี้ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวด ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับผมระบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีไฟตัดหมอกแยกสัดส่วนชัดเจนครับ กระจังหน้าเป็นลายโครเมียมนะครับผมเงาเงาเลยนะครับ โลโก้ Honda สวยกริบนะครับผมตัวนี้มีสเกิร์ตด้านหน้าให้สวยมากครับ คันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแม็กเป็นสี two-tone ครับ ตัวยางเนี่ยเป็นยางของ Goodyear นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สเปคยางครับ สองสามห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด แม็ก หกสิบเจ็ด ครับ ไฟท้ายคันนี้นะครับผมเป็น Full แอล อี ดี นะครับผมเดิมๆจากโรงงานครับ ใสปิ๊งครับ ไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองนะครับ โลโก้ CR-V ชัดเจนนะครับ และด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดพร้อมกล้องถอยหลังครับ ใครสนใจนะครับรีบมาซื้อคันนี้ไปได้เลย และคันนี้นะครับผมมีออปชันนะครับผมเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดิมๆจากโรงงานครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรดีครับดูเลยเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับสะดวกสบายใช้งานง่ายครับ เห็นไหมครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผมและส่องเลยครับภายในตัวนี้เป็นรถครอบครัวนั่งได้ เจ็ด คนครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะสามแถวตอนนะครับ ตัวโครงสร้างดูเลยนะครับผมน็อตยึดฝาโปรงท้ายไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ รอยสันหลังซ้ายขวาเดิมหมดจากโรงงานคันนี้รับประกันว่าโคตรสวยโคตรใหม่ครับ ดูเลยนะครับผมออปชั่นภายในคันนี้ผมกล้าพูดว่าจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะครับ สิ่งแรกครับผมเราไปดูที่เลขไมล์เลยครับ เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆ เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลรับประกันไมล์แท้ครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับผมมี cruise control ให้ครบถ้วนเลยครับ คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานครับ มีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกมือสวยกริบเลยครับ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานครับ และต่อมานะครับผมตัวเบาะดูกันเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานครับ ตัวเบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตมาพร้อมกับออปชั่นเบาะปรับไฟฟ้าครับ และแผงประตูครับผมเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานครับตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มราคาคุ้มค่าครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเบาะนั่งสามแถวตอนนะครับภายในสูงโปร่งโล่งสบายนะครับผมออปชั่นเนี่ยมีแอร์ด้านหลังให้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับช่องเสียบชาร์จแบตได้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆและต่อมานะครับผมตัวโครงสร้างเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์นะครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้นะครับผมรถไม่มีการเก็บสีหรือว่าถอดน็อตมานะครับสภาพเนี่ยเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับรอยเม็ดอาร์คฝั่งด้านซ้ายเห็นไหมครับผมสี่บานเนี่ยเหมือนกันหมดครับเดิมๆทั้งคันนะครับรอยเม็ดอาร์คห่างกันสองนิ้วสองนิ้วนะครับย้ำอีกครั้งว่ารถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมประวัติเอกสารครบถ้วนพร้อมใช้เลยภายในนะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะครับผมเต็มระบบเลยครับตัวนี้พวงมาลัย power multi function เบรกมือไฟฟ้าทุกอย่างครบหมดพร้อมใช้งานครับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับผมขนาดเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี อัตราเร่งบอกเลยว่าโคตรดีครับและตัวโครงสร้างดูกันเลยครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซุ้มหัวโช้คซอกด้านในซ้ายขวาเดิมหมดจากโรงงานครับคานหน้าเลขซีเห็นไหมครับผมมีรอย คิว ซี จากโรงงานให้ครบถ้วนคันนี้รับประกันว่าเดิมทั้งคันครับใครสนใจนะครับรีบมาจัดครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Honda CR-V คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลครับรับประกันไมล์แท้นะครับและตัวนี้นะครับเพื่อนๆราคาออกห้างป้ายแดงแพงมากครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทครับเกือบล้านห้านะครับวันนี้เป็นมือสองเนี่ยราคาหายไปเยอะมากครับเราขายคุณเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวครับออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวดและตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับใครสนใจนะครับผมรีบมาจัดเลยนะครับผมถ้าต้องการจองคนนี้ครับไม่ยากเลยเพียงแค่กดจิ้มลิงก์ทักแชทแอปไฟเข้าไปเลยครับ